สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูนัทอีกแล้วนะครับครูนัทจะพานักเรียนนะครับมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับในเรื่องการสะกดคำพยัญชนะและสระภาษาไทยครับถ้าพร้อมแล้วมากันเลยคำสระแรกนะครับสระแรกจะเป็นสระอูนะครับ พยัญชนะชอช้างชออูชู ตัวต่อไป ถอถุงถออูถู ตัวต่อไปนะครับรอเรือรออูรู หอหีบหออูหู สระต่อไปนะครับสระอัว นออัวนัว หออัวหัว มออัวมัว บออัวบัว วออัววัว ตออัวตัว ครับสระต่อไปสระแอนะครับพยัญชนะ กอไก่กอแอแก พอพานพอแอแพลอลิงลอแอแล ตอเต่าตอแอแต แล้วก็นอหนูนะครับนอแอแน สระต่อไปนะครับก็คือสระอี สอเสือสออีสีดอเด็กดออีดี ตอเต่าตออีตี ปอปลาปออีปี นอหนูนออีนี แล้วก็สระตัวต่อไปก็คือสระออกนะครับ สะกดพยัญชนะคอควายคอออกเคาะ บอใบไม้บอออกบอก มอม้ามอออกเมาะ แล้วก็หอหีบนะครับหอออกหอกสำหรับนักเรียนทุกคนนะครับเมื่อฝึกสะกดคำพยัญชนะภาษาไทยนะครับผมกับสระแล้วคุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะครับฝึกหัดนะครับผมก็คือการฝึกอ่านฝึกเขียนนะครับท่องจำอยู่เป็นประจำนะครับผมเพื่อฝึกตนเองนะครับให้อ่านออกเขียนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณนัทก็ต้องขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ